นู่นดูใครแม่ดู โอ้ยใครเนาะนี่ หนาวตื่นเต้น
จู
พี่จูจะไปกับพี่จูจูมาห้ามแม่วาเร็ว ไปละ นุ่นจุ๊บเขาใหญ่จุ๊บเขาอีกจุ๊บเขาอีก มีแต่แม่วาอะไรนุ่น ไม่รู้ไปหอมอะไรเขาดักหนานุ่น แม่นาบอกว่าเบานะเบานะวานะ แฟนใครให้รู้มั่ง
สี่
นุ่นนุ่นนุ่น
โอ้
แม่วาเป็นช้างตลกอ่ะ พี่จูบอกว่าใครเนี่ย
พ่อไงลูก
ลุงเพชรเหรอ
ทั้งสองไง
นุ่นพี่จูดูพี่จู
ถามพ่อเพชรดูดิลูก ถามพ่อเพชรที่ไหนเร็วถามที่ไหนเร็วถามนะ
ดูพี่จู
พ่อเพชรมาหาหนูเลย
นาวแอบมองป้าป้าเหรอลูกนี่ดูพี่น้ำเพชรมอง วาก็ลวนลามเขาใหญ่เลย
บายลูกทั้งหลังลูกทั้ง
นุ่น ไปซูนคิงเขาอีกแล้ว
ไปศูนย์คิง ให้เขาอยู่
วาไปดมอะไรเขานั่น
มาเพชร
วา
ว่า
นุ่นนุ่นโอ้
โอ้ย
นุ่นแทนที่จะให้แบบเมียเขาอยู่ใกล้ๆนะตัวเองไปอยู่อะไรตรงนั้น อ้าวจุ๊บเขาอีกแล้ว จุ๊บเขาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
อะไรกัน
วา
โอ้รออะไรรอ
แม่ดู
รอเลย
วาลวนลามเขาแล้วนะออดอ้อนออเซาะเขา ดูไปทำท่าใกล้ชิดเขา วาผิดคิวแล้ววาเนี่ย
เนาะ
อ้าวดูแม่วาดูออกตัวใหญ่เลยแม่
โอ้
วาไปเป่าอะไรเขานั่น ดู มารยานะเรานี่ เอา ดูลวนลามเขาอีกลวนลามจุ๊บเขาอีกดูอ่ะ ลวนลามอีกแล้วนะคะแม่ไปอีกลวนลามเขาอีกแล้วเป่า แม่งเขินแม่งเขิน
เกิน
เขิน
โอ้ยเกิน โอ้
เขินโอ้ยโอ้ยแซวเขาไม่ได้เลยแม่งเขิน
เกินนิดเดียว
เขิน
แบ่งลูกกินน้ำแน่โว้ยลูกเบิ้งเหมือน
โอ้ย
โอ้เบิ้งบ่ เบิ้งมึงเหรอละ
สวัสดีค่ะพบกับช่องน้องจูเนียร์ family นะคะ
โอ้ เอาเบิ้งบ่เขาละ
พี่เพชรทำอะไร
วันนี้มาหาลูกกัน
วันนี้พี่เพชรมาหาหนาวเหรอ
หาลูกสองคนลูกจูกับลูก
ลูกจูกับลูกหนาว
หนาว มานี่เร็วมามานี่มา
เดี๋ยววันนี้จะพาพี่น้ำเพชรไปหาต้นหนาวนะคะแม่เจอลูกแบบใกล้ชิดครั้งแรกจะเป็นยังไง
พี่
เอาจ้วยมาให้ลูก
เอากล้วยไปให้ลูกด้วยเร็วเร็ว
โอ้เอากล้วยมาให้ลูกด้วย
ไปเดินไปเร็ว
ถือกล้วยมาด้วย
กล้วยให้ลูกด้วยนะ โอ้ให้กล้วยให้ลูกด้วยเร็ว
พี่เพชรถือกล้วยมาด้วยไหน หนาว
หนาว
หนาวหาป๊าป๊าเร็วโอ้ยป๊าป๊าอยู่นี่
โอ้ย
ป๊าป๊าเอาจ้วยมาฝากหนาวด้วย
มานะมาเพชรนะ
ป๊าป๊ากินไปเกือบจะหมดเครือแล้วลูก โอ้ยไหน
พ่อด้วยเร็ว
ไหนป๊าป๊าไหน
ไหนหาลูกก่อน
นะ
ลูกก็อีกลูกนะหอมแก้มมา
ดูเขามองดูต้นหนาวมอง
หอมแก้มลูกกันเร็ว
โอ้ย
เมื่อไหร่เด้อหมุน
ฮือเร็ว ไหนลูก
ลูกนะ กันเด้อลูกกัน
หนาวมาหาป้าป้าเร็วลูก
เอาไปได้ด้วย
หาป้าป้าเร็วไหนป้าป้าหนาว
เดี๋ยวนะ เอามาอย่างนี้เอากล้วยซุกเข้ามาโดดท้องเลยเอามาด้วย
อันนี้
มันไม่น่ากินอยู่นะ
โอ้ยเห็นป้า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 กินด้วย
ด้วยโอ้ยเลย
ป้าป้ากินด้วยหน่อย
ทำ
ป้าป้าหนาวกินด้วย
ช้าง นี่เอานี่
เดินนะคะแม่ ทักทายพี่เพชรนะแม่นาทักทายสามีหน่อย
ได้ละ
กินด้วยหน่อย โอ้ยแม่นาเจอ อันสามีครั้งแรกนะคะแม่แบบใกล้ชิดนุ่น โบกหูดีใจใหญ่เลย
ชายผู้ชายคนแรกที่ทำ
คิดถึงเหรอ คิดถึงจังเลย นุ่นนุ่นมีเขินมีเขิน มีเขิน ป้าป้า
เอากระสอบไปใส่หลายเลย
ป้าป้าให้หนาวกินด้วย
เดี๋ยวป้ามาหาหนาวเลยว่ามืออี
นู่น
โอ้ย
ป้าป้าหนาว
โอ้
พี่จูอยากมาหา พ่อเพชรด้วยบอก ป้าป้ากินคนเดียวเลย ป้าป้ามามัมคนเดียวเลย
เป็นไงสัน
ไหนไหนพ่อหนาว
ไหนพี่
สวัสดีพ่อเพชรแล้วยัง
สวัสดีพ่อยัง
สวัสดีพ่อแล้วยัง ดูคุณพ่อ เพชร ดีใจไหม ลูกโตเป็นหนุ่มแล้วนะ
นั่นลูกใหญ่แล้วลูกใหญ่แล้ว
ลูกเพชรโตเป็นหนุ่มแล้วนะ ดูมอง หน้าผากเหมือนกันเลยค่ะแม่ดูเวลาเหลือกตาเหมือนกันด้วยนะ
ปะหน้าปะ
พี่น้ำเพชรหนาวมาหาป้าป้าเลยวันนี้ป้าป้ามาหาหนาวด้วย โอ้ย พี่เพชร นู่น เจอพ่อครั้งแรกก็แบบกล้าๆกลัวๆนะคะแม่ๆเจอพ่อเพชรครั้งแรกเหมือนกันไหมเอ่ย เหมือนพ่อเพชรมากๆเลยดูค่ะ โอ้ย ตื่นเต้นนะคะแม่กล้าๆกลัวๆเจอพี่น้ำเพชร
เราพ่อ
สวัสดีป้าป้าแล้วยัง
สวัสดีพ่อหรอ
สวัสดีครับป้าป้า วันหลังป้าป้ามาช่วยหนาวขายด้วยนะ ป้าป้ากินอย่างเดียวเลยป้าป้าดิ หนาวหอมป้าป้า
โอ้ ยหอมปะปะนะ
ป้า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 หล่อเหมือนหนาวเลย ทำไมป้าป้ารูปหล่อจังเลยไหนหอมป้าป้าแล้วยัง
หอมปะปะอีกป่ะ
หนาวหอมป้าป้าแล้วยัง
หอมปะอีกปะ
โอ้ย หอมป้าป้าวะลูก ดูพี่น้ำเพชร พี่น้ำเพชรหอมลูกแล้วยัง
หอมลูกหัวเพชร
ไหนหนาวหอมป้าป้าแล้วยังลูกโอ้ป้าป้านะป้าป้าหนาวหล่อเหมือนหนาวเลยหน้าตาดีเหมือนหนาวเลยนะเนี่ย
หน้าตาดี
ดูใครแม่ดู โอ้ยใครเนา นี่ ป๊าป๊าใครเอ่ย ป๊าป๊าหนาวหรือเปล่า สวัสดีป๊าป๊าหรือยัง ขี้ดื้อนี่ พี่เพชรไม่พูดไม่จาเลยนั้น เงียบเลย
อ้าว
หาแม่นาเร็ว จุ๊บจุ๊บเร็วคิดถึง อันนี้ไม่ว่า นุ่นนุ่นนุ่นดูธันวาธันวา ธันวา
มาก่อนมาก่อน
นุ่น
มาก่อนเดี๋ยวก่อน
ธันวา
มาเอ้ย
อันนี้สามีแม่นานะวานะ นุ่นนุ่นแบงแบงดูแบง
โอ้
แบง นี่เมียเขาอยู่นี่ลูกเขาอยู่นี่ วาไปดมอะไรเขานั่น
มาเพชร
วา
มา
นุ่นนุ่นโอ้
โอ้
วา นุ่นนุ่น นุ่น
เพชรดมพอ มาดมพอ
อันนี้นะป๊าป๊าหนาวนะแม่วา อ้าวดูแม่วาดูออกตัวใหญ่เลยแบง
โอ้
วา วาไปเป่าอะไรเขานั่น ดูดู มารยานะเรานี่ นุ่น แม่นาอยู่นี่ โอ้ย นุ่นแทนที่จะให้แบบเมียเขาอยู่ใกล้ๆนะตัวเองไปอยู่อะไรตรงนั้น วาแย่งซีนเหรอ วาแบบเกลียดความรัก
ดูความรัก
วาบอกว่า
ความรัก
เกลียดคนละกัน
คุณ เอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
วา
โอ้รอรอรอ
แม่ดู
รอเนี่ย
วาลวนลามเขาแล้วนะ
งานก็มารอเฮ้ย
วาไปลวนลามเขาอีกแล้วนะ เนาะไม่นาเนาะเนี่ยกุลสตรียังไม่มีนานี่ อันนั้นแบบลวนลามเขาใหญ่เลยนะ ดูดูใครแม่ ยิ้มหวานเลยนะวา ดูไปอีกแล้วแบงค์ลวนลามเขาอีกแล้ว ลวนลามเขาอีกแล้ว
มาจับหน่อยๆนึงก่อน หนาว
วาเนี่ยนู่นนู่นอ้าว
โอ้
อ้าวจุ๊บเขาอีกแล้ว จุ๊บเขาอีกแล้ว นี่อันนี้แม่นานะคะแม่ แม่นาไม่เห็นตื่นเต้นอะไรเลยส่วนแม่วาดูสิ
มาก่อน
ว้า
มาก่อน
ลวนลามเขาใหญ่เลยนะวา เพชร ออดอ้อนออเซาะเขา ออดอ้อนออเซาะเขา ดูไปทำท่าใกล้ชิดเขา ว้าผิดคิวแล้ววาเนี่ย โนแม่นา นี่แม่นานะคะแม่ แม่มีนาอยู่นี่ แม่นาบอกว่าเบาได้เบานะวา ไปทำตัวตะมุตะมิกับเขาดูไหมแม่ ทำตัวเหมือนแบบคิคุ คิมิโนโตะวันนี้
โอ้ย เฮ็ดตัวแนวนั้นจังไดเฮ็ดตัวหยังเฮ็ดตัวหยังแนวนี้
เฮ็ดตัวทำตัวแบบตัวเล็ก
เฮ็ดตัวหยังแนวนี้เฮ็ดตัวเล็ก
ทำแบบตัวเองตัวเล็กตะมุตะมิไง
ตัวเล็ก
ว่าเอ้ย เกินหน้าเกินตานะเรานี่ ออกหน้าออกตาที่สุดเอา ถือฟักทองโชว์หนุ่มอีก
เฮ็ดกอด
ถือฟักทองยั่วแฟนเขาอีก
อ้าว
แม่ดู เอา ดูลวนลามเขาอีกลวนลามจุ๊บเขาอีกดูอ่ะ ลวนลามอีกแล้วนะคะแม่ไปอีกลวนลามเขาอีกแล้วเป่า ว้า ไปเป่าอะไรนั่น ลวนลามเขาใหญ่เลยนะเราเนี่ย ไม่ต้องมาตีเนียน ไม่ต้องมาตีเนียนเลยเดี๋ยวให้พี่จูมาจัดการ เดี๋ยวให้จูมาจัดการ ดูนะคะแม่ดู มาดูว่าแม่ธันวาจะทำยังไงส่วนแม่มีนาเฉยๆ ดู เพชรบอกว่าอะไรเนี่ย แบงค์เขินแบงค์เขิน
เกิน
เขิน
โอ้ยเกิน โอ้
เขินโอ้ยโอ้ยแซวเขาไม่ได้เลยแบงค์เขิน
เกินนิดเดียว
เขิน
โอ้ เกินได้ไง
เขิน เสร็จลูกมาแล้ว
เอ้ยพี่โจ มา
จูมาแล้ว
หาแม่เลยพี่โจเนี่ย
พี่จูมาห้ามแม่วาเร็ว จูมาห้ามแม่วาเร็ว ไปแล้ว นุ่นจุ๊บเขาใหญ่จุ๊บเขาอีกจุ๊บเขาอีก แม่วาเป็นช้างตลกอ่ะ พี่จูบอกว่าใครเนี่ย
อันนี้พ่อไงลูก
ลุงเพชรเหรอ ลุงเพชร ลุงพี่จูเอาพี่จูสนใจใหญ่เลย จูบอกว่าใครหล่อจังเลยเนี่ย พ่อหนาวป๊าป๊าหนาวเหรอ ป๊าป๊าหนาวหล่อจังเลย ดูน้ำเพชรทำหน้าแบงค์ วุ่นวายตลกก็แค่แม่มีนาแม่ธันวาเลยค่ะแม่ดูไม่ได้สนใจกินนั่นน่ะ ดู
จูไปจู จูไปนี่เร็ว เนี่ย
ต้นหนาวไหนที่เวลาอย่างนั้นแล้วไปอ้อนคนอื่นดีนะเวลาพ่อมานี่ไม่กล้าเลย
จูเนี่ย จูกินอะไรจูอ่ะ จูอ่ะจู หาพ่อเพชรไป หาพ่อเพชรเลยพ่อเพชร พ่อเพชรมาหาพี่หนาวเหรอคะ พ่อเพชรมาหาพี่หนาวเลยมาหากูมาหาทั้งสองเลย
นู่นพี่จูดูพี่จู
หาพ่อเพชรดูเลยลูก หาพ่อเพชรที่ไหนเลยหาที่ไหน
ดูพี่จู
หา พ่อเพชรคะ พ่อเพชรมาหาหนูเหรอ พ่อเพชรมาหาหนูเหรอคะนะหาพ่อเพชรอีกไป
โอ้ย
หาพ่อเพชรอีกเร็ว
หละจู
หาพ่อเพชรอีก
พ่อหละจูด้วยทั้งนั้นหละจูงอนนั้นหละจูว่าหละจูไม่มีพ่อ
วัน
หละจูหละจูเหมือนกัน
พ่อนี่ก็ต้องไหว้พ่อนะ
พ่อของนาวก็เหมือนพ่อของพี่จูเลย ป๊าป๊าใจดีด้วยนะ ป๊าป๊าหนาวใจดีเขินต้นหนาวเขินใครแม่อาย ทีเวลาอย่างนี้อายทีเวลา ก่อนหน้านี้แล้วมุดพุงพี่ๆทีเวลาเจอพ่อจริงๆอายใครแม่ดู นุ่นแอบมองมีแอบมอง มีแอบมองพ่อด้วย หนาวแอบมองป๊าป๊าเหรอลูกนี่ดูพี่น้ำเพชรมอง ว่าก็ลวนลามเขาใหญ่เลย
บายรูปทั้งหลังรูปทั้ง
นุ่น ไปซูนคิงเขาอีกแล้ว
ไปศูนย์คิง
ไปซูนคิงเขาอีกแล้วนะวานี่ลูบไปทั่วเลย ทำตัวตะมุตะมิอีกแล้ว ดูนะคะแม่ดู เมียเขาไม่เห็นจะว่าอะไรดูแม่มาเนาะแม่นา แม่นาบอกว่าสรุปนี่ผัวใคร สรุปผัวใครเนี่ย
แฟนใครแฟนใคร แฟนใครพระสวรรค์มีไหมฮะ
นุ่นนุ่น ตีเนียนไปอยู่ข้างเขานะ ว่าเอ้ยลูกยังไม่ทันหยาดนมเลย
ใช่ป่ะ
ลูกยังไม่ทันหยาเต้าเลยว่า เกินหน้าเกินตานะเราเนี่ย เอา แม่มีนานะคะ พี่จูบอกว่าเบาได้เบานะแม่นุ่น น้องจูบอกว่าเบาได้เบานะแม่วา ดูต้นหนาวต้นหนาวไม่เอาใครเลยต้นหนาวอายว่ะลูก ต้นหนาวเขินป๊าป๊า นุ่นมีแต่แม่วาอะไรนุ่น ไม่รู้ไปหอมอะไรเขาดักหนานุ่น แม่นาบอกว่าเบานะเบานะวานะ แฟนใครให้รู้มั่ง
โอ้ย โอ้ยจริงจริง
นุ่นนุ่นนุ่น้
โอ แฟนใคร
อุ้ยแม่วาแม่มีนาเริ่มขึงแล้วนะคะแม่
โอ้ โอ้ยโอ้ย
แม่นาบอกว่า จะเกิดการตบกันขึ้นแล้ว
โอ้ย โอ้ย
อันนี้ดูมอง
โอ้ยนั่นอีกแล้ว
นุ่นอันนี้แฟนฉัน
โอ้
สามีฉันนะวา
โอ้ย
ดูยังอีกยังอีก
โอ้ย
ฮะ ยังอีกวา
กินเนี่ยไม่ลูก อยู่
นุ่นนุ่น
กินเนี่ย ไม่ลูกหลาไปมันนี่ไป
หนุนไปดมเขาอยู่นั่นแหละ ว่า ให้ลูกหย่าเต้าก่อน ให้ลูกหย่านมก่อน พี่จูไปแล้วพี่จูปวดหัว จูว่าไม่อยู่แล้ว
นุ้ยนุ้ยนุ้ย ดูจูดิ ไปดูจูหน่อยพี่จูจะออกข้อกันนะ
หนาว ป้าป้าหนาวจะไปแล้วนะ
มาพี่จูพี่จูเนี่ยจู
แม่ว่าไปดมก้นเขาอีกนะ ยังมีการไปดมก้นเขาอีกนะวานะ จะไปแล้วนะคะแม่ จะไปแล้ว
พี่หนาวนิ่งเลยแบบนิ่งเลย
ต้นหนาวนิ่งเลยค่ะแม่เรียบร้อยเลย
พ่อมาเลย
จากที่แบบซนๆเรียบร้อยเลย
เพชรนะเพชรเพชร
พอไปแล้ว
โอ้ย อะไรอ่ะ
พ่อไปแล้วเหรอลูก
พ่อไปแล้วเลย
หนาวตื่นเต้น
จู
พี่จูจะไปกับพี่จู พี่จูจะไปไหนลูก
ถอยก่อนถอยก่อนจูอยากเข้าเพชรผม
พี่จูจะไปกับเขาด้วย
เพชรผมเลย
bye bye เร็ว bye bye แม่ๆก่อน
บ๊ายบา ย
bye bye ค่ะชมคลิปน่ารักน่ารักแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้น้องจูเนียร์ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปสำหรับวันนี้แม่ขวัญก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะพี่เพชรไปแล้ว พี่เพชรไปหาเล็มหญ้าอยู่นู้นนะคะแม่ บ๊ายบาย